สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามาลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สืบสานภาษามาลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ กับดิฉันรอฮานีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันโสรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามาลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมาลายูของคนมาลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ประเทศอินโดนีเซียมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแล้วก็ทำหน้าที่ปกครองประเทศ ประเทศอินโดนีเซียแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 31 จังหวัด มี 2 เขตปกครองนั่นก็คือจังหวัดอาเจกับยอกยาการ์ตานะคะ แล้วก็ 1 เขตนครหลวงพิเศษนั่นก็คือจาการ์ตานั่นเองค่ะ
ค่ะคำว่าประธานาธิบดีนะคะในภาษามาลายูก็คือ president president
President แปลว่าประธานาธิบดี คำนี้ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนั่นก็คือ President นะคะ
ค่ะ Susilo Bambang Yudhoyono sudah menjadi Presiden Indonesia 10 tahun แปลว่า ซูซิโลบัมบังยูโดโยโนดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเป็นเวลา10ปีแล้วค่ะ
Susilo Bambang Yudhoyono sudah menjadi Presiden Indonesia 10 tahun แปลว่าซูซิโลบัมบังยูโดโยโนดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเป็นเวลา 10 ปีแล้วค่ะ
Sepuluh tahun แปลว่า10ปีค่ะ
President แปลว่าประธานาธิบดีค่ะ
Susilo Bambang Yudhoyono sudah menjadi Presiden Indonesia 10 tahun แปลว่าซูซิโลบัมบังยูโดโยโนดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเป็นเวลา10ปีแล้วค่ะ
คุณผู้ฟังคะเรายังคงอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียมีประชากรที่นับถือหลายศาสนา ทั้งอิสลาม คริสต์ฮินดู แต่ว่าส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งมีมากที่สุดถึง 87% ในอดีตนั้น พระพุทธศาสนาแบบมหายานมีความเจริญรุ่งเรืองมาก ประมาณปีพุทธศตวรรษที่ 12 มีโบราณสถานที่สำคัญอยู่2แห่งในอินโดนีเซีย นั่นก็คือ บรมพุทโธ หรือโบโรบูดู และพระวิหารเมนดุตนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากบรมพุทโธไปทางทิศตะวันออก 3 กิโลเมตร ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอินโดนีเซียค่ะ
ค่ะคำว่าเจริญรุ่งเรืองในภาษามลายูก็คือ makmur makmur
มักบูรแปลว่าเจริญรุ่งเรืองค่ะ
Di Indonesia pada masa lalu, agama Buddha adalah agama yang sangat makmur. Di Indonesia pada masa lalu, agama Buddha adalah agama yang sangat makmur. แปลว่าที่อินโดนีเซียในอดีตนั้นศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่รุ่งเรืองมากค่ะ
Di Indonesia, pada masa lalu agama Buddha adalah agama yang sangat makmur. แปลว่าที่อินโดนีเซียในอดีตนั้นศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมากค่ะ
Pada masa lalu. Pada masa lalu แปลว่าในอดีตค่ะ Yang sangat makmur. Yang sangat makmur แปลว่าที่เจริญรุ่งเรืองมากค่ะ
Pada masa lalu แปลว่าในอดีต Yang sangat makmur แปลว่าเจริญรุ่งเรืองมากค่ะ
Di Indonesia pada masa lalu, agama Buddha adalah agama yang sangat makmur. แปลว่าที่อินโดนีเซียในอดีตนั้น ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมากค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th